เชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ก็รอว่าเดือนมีนาคมนี้แหละค่ะ จีนจะเปิดวีซ่าฟรีนะคะสำหรับประเทศไทยแล้ว หลายๆคนเตรียมตัวที่จะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปทำธุรกิจที่จีนได้ง่ายขึ้น พูดคุยกับรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน ดรไพจิตรวิบูลย์ธนสาร สวัสดีค่ะ หนึ่งมีนาคมนี้แล้วที่หลายๆคนรออยู่ว่าไปประเทศจีนจะได้ไม่ต้องทำวีซ่า มันจะเกิดผลดีอะไรตามมาบ้างคะ
ที่จะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในระยะต้นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างกันของผู้คนที่ชื่นชอบนะทัศนียภาพข้าวปลาอาหารซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละประเทศนะจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
คนไทยก็อั้นมานานก็อยากจะไปเที่ยวเมืองจีน ในขณะที่คนจีนเนี่ยจริงๆแล้วก็ชื่นชอบประเทศไทยอยู่แล้ว พอหลังจากมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยเราสังเกตได้การค้นหาข้อมูลโลกสังคมออนไลน์เนี่ยตอนนี้นะประเทศไทยกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
หมายถึงว่าคนจีน search หา
ไทกัวหรือว่าหัวเมืองต่างๆกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่อะไรต่างๆอันนี้ก็สะท้อนถึงความสนใจต่อการท่องเที่ยวของไทยเราเห็นยอดการจองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมที่เพิ่มมากขึ้นกระแสต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน
ล่าสุดเนี่ยทางททท.เองเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขยับเป้าหมาย คาดว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาเที่ยวประเทศไทยปีนี้ แปดล้านห้าแสนคน เรียกว่าเชิงรุกเลยแหละ
คนในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ตอนนี้บอกว่า ปีนี้นะน่าจะเป็นปีมังกรทอง นะสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างแท้จริงระหว่างไทยจีนอันนี้ก็เป็นความคาดหวังแล้วก็หลายคนก็อยากเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดเป็นรูปธรรม
นอกจากเรื่องของท่องเที่ยวล่ะคะ
คนที่ทำค้าขายก็จะได้ความสะดวกนะ สมัยก่อนอยากจะไปค้าขายพรรคพวกเพื่อนฝูงแจ้งข่าวมาหรือมีงานแสดงสินค้าอะไรจัดขึ้นมีกิจกรรมใหญ่ๆจัดขึ้นในเมืองจีนแต่บางทีเราไม่ได้รับรู้มาก่อน มารู้ก็ประเภทสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
แล้วทำวีซ่าไม่ทัน
ทำวีซ่าไม่ทันก็อดไปแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับสามารถเดินทางได้เลยรู้วันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ตีตั๋วไปได้เลยหรือแม้กระทั่งจะค้าขายนะในมิติเรื่องของการลงทุนอื่นๆอีกนักลงทุนที่นู่นอยากร่วมทุนกันอยากเจอกันแทนที่จะคุยกันทางโทรศัพท์ไปเยี่ยมชมโรงงานไปเยี่ยมชมบริษัทนะลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดขึ้น หรือหลายคนที่อยากไปส่องประเทศจีนนะไปสำรวจตลาดต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ต้องรอหลายวันเมื่อที่รอแล้วอารมณ์มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยจีน ภาพในอนาคตผมคิดว่า จะแนบแน่นมากขึ้น แล้วก็จะเป็นประโยชน์นะต่อการพัฒนารวมทั้งการแลกเปลี่ยนภาคประชาชนระหว่างกันในระยะยาว
ในแง่ของการค้าระหว่างกันณขณะนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของคนไทยที่จะไปลงทุนไปทำการค้าส่งออกไปยังประเทศจีนกระแสล่าสุดที่หอการค้าไทยในจีนได้รับ feedback จากนักธุรกิจไทยเป็นยังไงบ้างคะ
สูงเพิ่มขึ้นมากครับส่วนหนึ่งก็ได้รับกระแสความตื่นตัวที่เกิดขึ้นจากวีซ่าฟรี นะครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองภาพของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจโลกในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับมันแฝงไว้ด้วยความท้าทายเพราะฉะนั้นทุกคนก็มองหาตลาดที่มันมีเสถียรภาพประเทศอย่างจีนอย่างเงี้ยเติบโตถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าปีมังกรนี้ก็จะเป็นปีที่จีนจะเติบโตในอัตราที่สูงต่อไปเพราะฉะนั้นตลาดภายในประเทศเขาเติบโต แล้วเขาก็จะเติบโตในระยะยาวอย่างมีเสถียรภาพ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการบ้านเรามองหาโอกาสต่างๆเหล่านี้อยู่แทบทุกวันเราจะมีผู้ประกอบการทั้งไทยทั้งจีนมานั่งหารือนะครับอยากจะขยายความร่วมมืออยากจะค้าขายอยากจะร่วมลงทุนกันลักษณะแบบนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกที่ดีมันจะทำให้ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันเนี่ยเกิดเป็นรูปธรรม
ค่ะ ค่ะ
นะและแนบแน่นยิ่งขึ้น
ฟังดรไพจิตรบอกแบบนี้แล้วเนี่ยแน่นอนเกิดโอกาสที่ดีเรื่องของการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนระหว่างกันนะคะนี่คือสิ่งที่จะตามมานะคะหนึ่งมีนาคมนี้วีซ่าฟรีไทยจีนค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ